ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงของฐายิกา นิยายเสียงเรื่อง Dear Boss รักนะคะ บทประพันธ์โดยฐายิกา ให้เสียงโดยฐายิกา บทนำ ยายตา บอสเรียกหาแกแน่ น้ำเสียงหวานไพเราะซึ่งเป็นเสียงเรียกจากผู้หญิงเพิ่งก้าวขาออกมาจากห้องที่มีป้ายติดหน้าประตูไว้ว่าผู้บริหาร ใบหน้าเรียวยาวของหญิงสาว หน้าตาจัดจ้านที่แต่งแต้มไปด้วยเครื่องสำอางสีฉูดฉาด จมูกโด่งจากมีดหมอ ชุดเซ็ตกระโปรงสีแดงสดที่ยาวเหนือหัวเข่า ริมฝีปากบางแต้มด้วยลิปสติกสีแดงสดเหมือนชุดที่เธอสวมใส่ มองต่ำลงมาอีกนิดจะเจอกับรองเท้าส้นสูงสีแดง ปลายหัวรองเท้าเป็นทรงแหลม เจ้าของน้ำเสียงนี้มีชื่อว่าสุวิมลหรือมน เป็นเพื่อนร่วมงานของลมิตา และเธอยังเคยเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถม หือ เรียกอีกแล้วเหรอ หญิงสาวที่นั่งก้มหน้าก้มตา ซึ่งมีแว่นตากรองแสง พร้อมกับใช้สายตาสอดส่องไปตามเอกสารหลายสิบแผ่นที่ตั้งเรียงรายอยู่บนโต๊ะทำงาน และยังมีโน้ตบุ๊กประจำตำแหน่งของเธอ หน้าจอมีขนาด สิบสี่ นิ้ว สีชมพูเคลือบมุก ลับมิตาค่อยๆเงยหน้ามองเพื่อนสาว พลางขมวดคิ้วทั้งสองข้างเป็นปม ในขณะเดียวกันก็ได้นำมือถอดแว่นตาออกพร้อมกับเก็บมันลงกล่อง ลับมิตา หรือตา หญิงสาววัย สามสิบสอง ปีเศษ รูปร่างส่วนสูงเหมือนนางแบบไม่มีผิดเพี้ยน เพราะเธอเคยเป็นถึงดาวโรงเรียนมาตั้งแต่มัธยมปลายจนจบมหาวิทยาลัย และหญิงสาวยังเป็นเด็กกิจกรรมมาตลอด แถมเป็นเด็กเรียนดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เธอเพียบพร้อมไปเสียทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานที่มั่นคง หรือฐานะทางบ้านที่พอมีพอกิน แต่ไม่ได้ถึงกับรวย เพราะเธอมาจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเท่านั้น บิดาและมารดาพบรักกันที่กรุงเทพ แต่เมื่อท่านทั้งสองมีลมิตา ก็ได้นำเธอไปให้ปู่ย่าตายายเลี้ยง จนลมิตาจบประถมปีที่หก หลังจากนั้นหญิงสาวก็ได้ย้ายเข้าไปเรียนที่กรุงเทพ แต่เมื่อเธอเรียนจบ ท่านทั้งสองขอย้ายถิ่นฐานกลับไปทำมาหากินที่บ้านนอก เพราะท่านทั้งสองอยากกลับไปแก่และตายที่บ้านเกิด ถึงแม้ว่าทั้งสองจะรักและคิดถึงบุตรสาวขนาดไหน แม้ว่าจะไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด แต่ท่านก็รักและเอ็นดูบุตรสาวของตนไม่แพ้ไปกว่าเด็กที่ถูกบิดาและมารดาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ ยายนี่ แอบป้ายน้ำมันพรายใส่บอสหรือไง ฉันเห็นบอสเรียกใช้แต่แก สุวิมลยืนพิงโต๊ะทำงานของลมิตา จะบ้าหรือไง ฉันเนี่ยนะจะใช้น้ำมันพรายกับบอส มีแต่บอสจะแกล้งฉันละสิไม่ว่า ลมิตามุ่ยหน้าอย่างไม่สบอารมณ์ ก็วันนี้เธอถูกบอสเรียกไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง แล้วห้าครั้งที่เรียกลมิตาให้ไปทำอะไรบ้าง รอบที่หนึ่ง เวลาแปดโมงเช้า เรียกลมิตาให้ไปชงกาแฟมาให้ รอบที่สอง เวลาเก้าโมงเช้า เรียกเธอมาเก็บแก้วกาแฟ รอบที่สาม เวลาเก้าโมงยี่สิบนาที เรียกเธอมาปรับระดับเครื่องปรับอากาศให้เย็นขึ้น รอบที่สี่ เวลาสิบโมงตรง เรียกเธอมาเพราะกลัวจะลืมชื่อ รอบที่ห้า เวลาสิบโมงครึ่ง เรียกเธอให้มาปรับระดับเครื่องปรับอากาศให้เย็นลง บอสเนี่ยนะจะแกล้งแก สุวิมลทำหน้าไม่อยากจะเชื่อว่าผู้ชายที่ทั้งหล่อเท่ขนาดนี้จะแกล้งพนักงานอย่างลมิตา แกไม่เชื่อก็แล้วแต่แก ลมิตาทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นั้น ก่อนจะเดินกระทืบเท้าออกไปจากที่นั่ง มาแล้วเหรอ ชายหนุ่มหน้าตาดูสะอาดสะอ้าน ทรงผมเซ็ตไว้อย่างเนียบ แม้แต่เสื้อสูทที่เขาใส่ถูกเตารีดเรียบไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่น้อย กำลังนั่งหมุนปากกาอยู่ในมือ อย่างคนอารมณ์ดี แต่ผิดกับอีกคนที่หน้าตาเหมือนไปเหยียบอึที่ไหนมา บอสเรียกดิฉันมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าไม่มีธุระอะไร ดิฉันขอตัวไปทำงานต่อค่ะ ลมิตาที่เปิดประตูเข้ามาและจะกลับออกไปอีกครั้ง เดี๋ยว คุณกะจะไม่ให้ผมพูดอะไรหน่อยเหรอ ผมเป็นเจ้านายของคุณนะ เขาเรียกให้เธอกลับมา เส้นสติของลมิตาขาด เจ้าตัวจึงรีบหันหน้าดังขวับ พร้อมกับปล่อยมือออกจากประตูที่มันสามารถปิดได้อัตโนมัติ เป็นบอสแล้วยังไงคะ ถึงยังไงบอสก็เป็นพนักงานกินเงินเดือนเหมือนดิฉันอยู่ดีค่ะ เจ้าตัวว่าพลางนำมือกอดอก พร้อมกับสายตาที่จะกินเลือดกินเนื้อเขาได้ทุกเมื่อ ชัชนันท์สะอึกคำพูดก้อนโตของหญิงสาวตรงหน้า เห็นเธอตอบโต้มาขนาดนี้ เขาเลยต้องกลับมาทำหน้าเข้มขรึมเหมือนเดิม ไม่แกล้งก็ได้ฟะ ผู้หญิงอะไรดุชะมัด ชัชนันท์ได้แต่ขบคิดในใจ เมื่อหญิงสาวตรงหน้าแผงฤทธิ์ใส่เขา แต่ใช่ว่าชายหนุ่มจะกลัวหญิงสาวแม้แต่น้อย วันนี้เที่ยง คุณต้องไปทานข้าวกับผม เพราะผมนัดลูกค้าคุยงานไว้ในช่วงบ่าย ชัชนันท์ออกคำสั่งกับเธอ พร้อมกับจ้องเข้าไปในดวงตาของลมิตาอย่างไม่วางตา ฮะ ทำไมต้องเป็นดิฉันคะบอส หญิงสาวกัดฟัน คนอื่นก็มีทำไมต้องเป็นเธอ พร้อมกับเอื้อมแขนขยับเก้าอี้ตรงข้ามชัชนันท์แล้วหย่อนก้นลงนั่ง พลางยกขาขึ้นมาไขว่ห้างอย่างไม่สบอารมณ์ เพราะคนอื่นเขาไม่ว่าง แต่คุณว่าง ถ้างั้นไปกับผม ไปเก็บข้าวเก็บของซะ เราจะไปกันแล้ว ชัชนันท์ว่าพลาง พร้อมกับลุกออกจากเก้าอี้ ปั้ง เสียงเก้าอี้ที่ลมิตาได้นั่งลงไปเมื่อสักครู่ ตอนนี้มันล้มลงไปนอนกลิ้งอยู่บนพื้น ด้วยฝีมือของตัวผู้นั่งนั่นเอง ในขณะที่ชัชนันท์กำลังก้าวขายังไม่พ้นขอบประตูทำงาน ไม่ ลมิตาตอบเสียงเขียว พร้อมกับใช้นิ้วชี้ไปที่โต๊ะทำงานของเธอ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับห้องทำงานของชัชนันท์ บอสไม่เห็นกองเอกสารบนโต๊ะของดิฉันหรือคะ ว่างานมันมากมายขนาดไหน ชัชนันท์เหลือบสายตาไปมองอย่างว่าง่าย แต่เขากลับยักไหล่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วไง เอกสารพวกนั้นมันไม่ด่วนไม่ใช่หรอ อ๋อ รีบๆเลยนะ ผมจะลงไปรอคุณที่ลานจอดรถ คุณต้องมาให้ทันภายในห้านาที ไม่งั้นผมจะหักเงินเดือนคุณ สิ้นเสียงชัชนันท์เขาก็เดินจากไป ปล่อยให้ลมิตาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ พร้อมกับกระทืบเท้าตามหลังเขาอยู่ในห้อง นี่นะนี่นะไอ้บอสบ้า ไอ้บอสเวรตะไล ไอ้ไอ้ไอ้บ้าเอ้ย ลมิตาสบถคำด่าต่างๆนานา ในขณะที่เธอกำลังระบายอารมณ์กับกองเอกสารพวกนั้น จนเพื่อนร่วมงานของเธออีกหลายๆคนไม่กล้าเข้าใกล้เธอเลยแม้แต่น้อย นี่นี่ยายตา ไปโมโหโกรธบอสเขาทำไม เขาไปทำอะไรให้แก สุวิมลที่เห็นปฏิกิริยาของเพื่อนตั้งแต่ในห้องของชัชนันท์เลยอดที่จะถามไถ่ไม่ได้ เพราะพนักงานทุกคนเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างทั้งหมดผ่านกระจกใส ห้องทำงานของชัชนันท์ส่วนล่างของห้องเป็นผนังปูนธรรมดา แต่ส่วนบนเลยต้นขาของเขาก็จะเป็นกระจกใสทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะมีม่านมุลลี่ไว้ แต่หัวหน้าอย่างชัชนันท์จะชอบเปิดมันไว้เกือบจะตลอดเวลา ถ้าไม่มีบุคคลสำคัญเข้ามาคุยงานในบริษัท เขาก็จะไม่ปิดม่านนั้น ก็ไอ้บอสของแกน่ะสิ ให้ฉันไปทานข้าวเที่ยงด้วย แล้วไหนจะต้องให้ฉันอยู่คุยงานกับลูกค้าพร้อมเขา และทำไมต้องเป็นฉันวะ มันใช่หน้าที่ของฉันหรือไง ฉันเป็นพนักงานบัญชีเว้ย ไม่ใช่เลขา ลมิตาสบถอย่างหัวเสีย จนทำให้เพื่อนร่วมงานอีกสองสามคนถึงกับสะดุ้งจนตัวโหยง ลมิตาเป็นพนักงานที่มาตั้งแต่เรียนจบ และไล่เลี่ยกับบริษัทนี้ที่เปิดทำการพอดิบพอดี จึงทำให้เธอเรียนรู้ระบบของงานเกือบจะทั้งหมด แถมหญิงสาวเป็นพนักงานที่ใจกล้าบ้าบิ่นมาตั้งแต่หัวหน้าคนเก่า แต่เนื่องด้วยหัวหน้าคนเก่าเป็นผู้ใหญ่ใจดี ยอมรับความคิดเห็นของพนักงาน แต่ตอนนี้ได้ปลดเกษียณออกไปทำไร่ทำสวนอยู่บ้านนอกกับครอบครัว เพื่อที่จะให้พนักงานรุ่นใหม่ไฟแรงมาทำหน้าที่แทน จากนั้นเพียงไม่กี่วัน ชัชนันท์ได้มาเป็นหัวหน้าคนใหม่ของสำนักงานนี้ และเป็นหัวหน้าที่ใครๆก็อยากได้ โดยเฉพาะสาวๆ เพราะในสำนักงานมีแต่ผู้ชายที่มีลูกมีภรรยาแล้ว บางคนก็หน้าตาไปวัดไปวา แต่โสด บางคนไม่หล่อแต่ทำงานดี แต่เมื่อชัชนันท์เข้ามาทำให้หนุ่มๆในสเปคของหญิงสาวหมดความหมายไปในที่สุดก็เพราะเขาทั้งเก่ง หล่อ หน้าตาดี แถมยังโสดอีกด้วย เอานาเอานา มีแต่แกคนเดียวน่ะสิ ที่ไม่อยากไปกับหัวหน้า ในขณะที่ยันพวกนี้อยากจะไปแทนแกจนตัวสั่น ว่าแล้วสุวิมลก็ผายมือไปทางสาวๆที่กำลังนั่งแอบฟังบทสนทนาของทั้งคู่ ถ้าใครอยากจะไปก็ไปเถอะ ฉันไม่ไป ว่าแล้วหญิงสาวก็นั่งลงบนเก้าอี้ตามเดิม พี่ตามไม่ไปจริงๆหรอคะ ให้วาไปนะ ว่าแล้วหญิงสาววัยละอ่อนที่เพิ่งจบออกมาไม่กี่เดือน ก่อนที่ชัชนันท์จะมาทำงานที่นี่ หญิงสาวดังกล่าวมีชื่อว่าวา หรือวารีรัตน์ เป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กรูปร่างผอมบาง หน้าตาสะสวยพอใช้ได้ แต่งแต้มเครื่องสำอางจัดจ้านพอๆกับสุวิมล ก็เพราะว่าเพื่อนสาวตัวดีของเธอ หัดให้น้องใหม่อย่างวารีรัตน์แต่งหน้า รวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมที่ต้องสวยและดูดีอยู่เสมอ ฉันใช้ใครคนนั้นก็ต้องไป เสียงเข้มดังมาจากทางประตูกระจกของสำนักงาน ซึ่งเขากำลังยืนเตะท่าอย่างมาดมั่น บอส พนักงานหลายๆคนเอ่ยเป็นเสียงเดียวกัน พร้อมกับใบหน้าที่หันไปทางชัชนันท์เกือบจะพร้อมๆกัน ไม่ไป ลมิตายังคงนั่งไขว่ห้างอย่างไม่รู้สึกรู้สา ขวับ ชัชนันท์ได้ใช้มือหนาบีบเข้าไปที่ต้นแขนอันเรียวเล็กอย่างเบามือ แต่สำหรับตัวหญิงสาวมันรุนแรงจนเจ้าตัวหน้าถอดสี พร้อมกับขบเม้มริมฝีปากด้วยความเจ็บใจ ส่วนมืออีกข้างของชัชนันท์ก็คว้าเอากระเป๋าสะพายของเธอติดมือมาด้วย คงไม่มีใครขัดใช่ไหม ถ้าผมจะพาคุณลมิตาออกไปคุยงานกับลูกค้า ชัชนันท์ว่าพลางในขณะที่กึ่งลากกึ่งจูงลมิตาให้ตามเขาไป ไม่ค่ะบอส ตามสบายเลยค่ะ เดี๋ยวทางนี้มนจัดการให้ค่ะ สุวิมลเป็นคนเดียวที่จะคุยกับชัชนนท์ได้ เพราะพนักงานอีกหลายๆคนไม่กล้าที่จะพูดคุยหรือต่อล้อต่อเถียงเขา อาจเป็นเพราะเขาเป็นผู้บริหาร และยังเรียนรู้นิสัยใจคอได้ไม่มากนักว่าชัชนันท์จะเป็นคนถือตัวมากแค่ไหน นี่ ไอวิ ไอเพื่อนเลว ไอเพื่อนบ้า ลมิตาหันไปแยกเขี้ยวใส่สุวิมลพร้อมกับใช้แขนอีกข้างชี้ไปทางเพื่อนสาว ปล่อยฉันนะไอ้บอส ทำป่าเถื่อนแบบนี้ได้ยังไง ว่าช่วยพี่ด้วย ไหนว่าบอกว่าจะไปแทนพี่ไง ลมิตายังคงไม่ลามือ ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโมโห พร้อมกับหาตัวช่วยไปทางวารีรัตน์ที่ตอนนี้เจ้าตัวได้แต่ส่ายหน้าไปมาด้วยสีหน้าเหมือนหมาหงอย ไม่ดีกว่าค่ะพี่ตา วาเกรงใจ ว่าแต่บอสไปเถอะค่ะ นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวบอสจะไปไม่ทันนัดลูกค้านะคะ ว่าแล้ววารีรัตน์ก็ผลักไสไล่ส่งรุ่นพี่ของตน ทั้งที่ในใจนึกเสียดายอยู่มิใช่น้อย พร้อมกับหันหน้าไปบอกชัชนันท์ให้รีบไปโดยไว พลางก้มมองนาฬิกาที่ข้อมือ ดีมาก ส่วนคนอื่นๆ ถ้างานไม่เร่งด่วนไปพักกันก่อนได้เลยนะครับ ประโยคแรกเขาหันไปยิ้มให้กับวารีรัตน์ ประโยคต่อมาเขาบอกกับพนักงานทุกคนที่ยังคงทำงานอยู่ในสำนักงาน พนักงานของชัชนันท์มีทั้งหมด สิบสอง คน จำแนกไปด้วยบัญชี สาม คน มีสุวิมล บัญชีลูกหนี้ รมิตา บัญชีเจ้าหนี้ วารีรัตน์เป็นลูกมือให้กับสุวิมล เซลล์สี่คน ชายสองคน หญิงสองคน แบ่งเป็นสี่ภาค ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก เซลล์แต่ละภาคมีหน้าที่ดูแลและให้คำปรึกษาเซลล์ที่เป็นตัวแทนในแต่ละจังหวัด แต่เซลล์ทั้งสี่คนนี้จะมีผู้ช่วยหรือ buddy ที่คอย support นั่นคือการตลาดที่มีพนักงานสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่ เพราะทั้งสองฝ่ายจะต้องทำงานควบคู่กันไปด้วย และมีพนักงานธุรการที่คอยรับสายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากลูกค้า เวลาที่ติดต่อหาเซลล์แต่ละภาค หรือแต่ละท่านไม่ได้ มีพนักงานสามคน หญิงสอง ชายหนึ่ง อายุอานามก็ไม่เกินสี่สิบ เพราะเป็นบริษัทที่เปิดมาไม่นาน พอๆกับรมิตาเป็นพนักงานตั้งแต่บริษัทเริ่มก่อตั้งใหม่ๆ มีพนักงานเข้าออกเกือบจะทุกเดือน เพราะทนแรงกดดันไม่ไหว ไหนจะจากลูกค้าที่โทรมาวีนมาเหวี่ยงเกือบจะทุกวัน ไหนจะกองเอกสารต่างๆที่มีเยอะมากมาย ที่ต้องดูแลและต้องจัดเก็บเข้าแฟ้มให้เรียบร้อย ตามเอกสารและหน้าที่ของตน บริษัทที่รมิตาได้ทำอยู่นั้น เป็นบริษัทที่นำเข้าประตูไม้จากต่างประเทศ มีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น เพื่อไม่ให้ลูกค้าหรือร้านค้าที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้าง เลือกได้หลายขนาด หลายราคา และหลายรูปแบบตามที่ผู้รับเหมา หรือจัดทำโครงการบ้านจัดสรรที่ต้องการ หน้าร้านหรือตัวอย่างสินค้าจะอยู่ในใจกลางเมืองของกรุงเทพ จะแยกออกมาจากสำนักงานที่เป็นตึกสูงถึง ยี่สิบ ชั้น แต่สำนักงานที่บริษัทรมิตาจะอยู่ชั้นที่ สิบสอง ลูกค้าบางเจ้าจะเข้ามาดูตัวอย่างของประตูไม้ดังกล่าว พร้อมกับเอกสารใบเสนอราคาที่ทางการตลาดจะต้องจัดเตรียมไว้ให้จบบทนำกันไปแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ เนื้อหาและน้ำเสียงผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางนักเขียนและผู้ให้เสียงพากย์พร้อมกับกดติดตามใต้คลิป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ